จากสายัณห์ลูกอ่างทองครับ
ไม่เจอ กันนานคิดถึงจังเลย พ่อเอ๋ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า ตั้งแต่ วันนั้นจนถึงบัดนี้ หัวใจ ของพี่ เรียกหา เจ้า ทั้งเย็นและเช้า ค่อนคืน จึงหย
สายัณห์ลูกอ่างทองครับ
ิบเอารูปที่เคยให้ไว้
สวัสดีครับ
มาดู ที่ไร หัวใจ สะอื้น
ออกกับคนงามๆเนี่ยถึงจะดูได้
นึก
ขอบคุณครับแม่
พี่กลัวไอ้หนุ่ม
แม่
อยู่ข้างหลัง
แม่
มาตื้อ น้องนาง คนยืนต้องจำต้องฝืนสวัสดีแม่ถุงฮะ
ขอบคุณครับ
ยืนร้องไห้
และ หนึ่งเดียวเขียวเสวยรับใช้ท่านแล้วครับ รางวัลข้างเคียง
โทรมา กรุงเทพเที่ยวหา งานทำตากแดดหน้าดำพี่ทนทำไป
ขอบคุณครับรางวัลออนไลน์ ขอบคุณมากครับ
ทั้งงานรับจ้างทุกแห่งหนเป็นเพราะความจน
มองไม่เห็นโอ้
ยากเข็นใจ
มีลูกแล้ว
หวังเก็บเงินไป แต่งกับเธอ
ตามดูลิเกจนมีลูกเลย
จงรอ พี่ก่อนขอวอนเถิดน้อง อย่าให้พี่มองเพราะน้องนะ พี่รักเนื้อนวลยังสดซึ้ง คิดถึงพี่บ้างหรือเปล่าเอ่ ส่วนพี่สิเพ้อคิดถึง อย่างแรง
ยอด
นะครับ
เงินที่ท่านร่วมทำบุญเมื่อสักครู่นี้ สายันลูกได้ทั้งหมด 3,260 บาท
สวัสดีครับแม่ขอบคุณนะครับ
สาธุพร้อมกันครับสาธุรวยๆทุกคน ฉันให้จูบทั่วหัวเลยเนี่ยเอา
ต้องไหมครับท่านผู้ชม620
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับ
3,260 บาทนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มีรางวัล ครับเพียง
ขอบคุณแม่ครับขอบคุณนะครับ ครับแม่ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ขอบคุณครับ
โทร มา กรุงเท
เอาละ
พเที่ยวหา งานทำตากแดดหน้าดำพี่ทนทำไป ทั้งงานรับจ้างทุกแห่งหน เป็นเพราะความจนยากเข็นใจ หวังเก็บเงินไป แต่งกับเธอ จงรอพี่ก่อนขอวอนเถิดน้อง อย่าให้พี่มองเพราะน้องนะ
อันนี้เขามีลูกแฝดนี่
พี่รักเนื้อนวลยังสดเสงคิดถึงกองบางหรือเปล่า
แม่เขา
ส่วนพี่ สิเพ้อ คิดถึง อย่างแรง ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเสียงปรบมือฉันนึกว่าแกเป็นแม่ ออกทีเดียวคุ้มเลยเนาะ มา มาลงมา
ไอ้หนุ่มค้นซื่อ
โอ ครับ
ไม่ถือสัก
ขอบคุณครับหาเก็บกระเด็กน้อยนี่แหละ
ผมมีความ รักซ่อนเล่น รักเธอมากจัด ผมชัดเจน ไม่คิด บิดเบนเบี่ยงบาย อาชีพสมัครที่รักมัน ผมเป็นทหารเลี้ยงมา รักไม่มีข้อแม้มอบให้แม่สุมา เพลงรักร้อยรางสลาย รับใช้ พุทธชง องค์ราชา ผมชื่อ ว่าจาก เนชาย
ทำไมคืนนี้มันเปลี่ยนเป็นสีเขียวหมดเลยล่ะ
ฝนมันตก
เนี่ยโอ้ฉันไม่อิจฉาต้องได้แค่นี้ฉันเคยได้ยาวถึงนู่นนู่น
ใช่ โอ้พวงมาลัย
สายสิญจน์
เอามาทำไมล่ะสายสิญจน์
มัดถึงนู่นเลย เอาไว้จุงขืนเมนนั่นเดียว
นี่
ฮะ
ชื่ออะไรออกมาไม่ร้องกรเหรอ
มังโป
มังโปเพื่อน
เพื่อนกันนี่ดูหนาเถอะรุ่นเดียวกันเลย
ไอ้นี่เป็นเพื่อนรุ่นน้อง ผมเพื่อนรุ่นพี่
นั่นเดียฉันรุ่นน้องฉันอายุน้อยฟันน้ำนมยังไม่ขึ้นเลย
<laughs> ฟันยังงอกไม่ครบเลยเนาะ
นั่นเดีย
ผมเป็นทหารเลี้ยงม้าเจเลชัยครับทุกวันนี้แอบรักผู้หญิงอยู่คนหนึ่งแต่ก็ยังไม่กล้าบอกเขาสักที
ต้องบอกเขารักเขาถ้าไม่บอกเขาเขาจะรู้นี่ว่าเองรักเขา
นี่เพื่อนเธอคนนั้นเนี่ยเป็นถึงแม่ห้ามนางหวง มีชื่อสุมามาน
นั่นแหละรักเขาก็ต้องบอกเขา
ก็ตั้งใจไว้แล้วถึงฉันจะจนก็มีหัวใจเดี๋ยวจะไปหาสุมามานไปบอกความในใจสุมามานดีกว่า
ก็ดีวันนี้ซุปเปอร์มาจะกลับมาบ้านเด้
ใช่ไหม
วันหยุดราชการ
วันหยุดราชการพอดี
ซุปเปอร์มาจะกลับมาบ้านอีจีก็ต้องมา
เฮ้แสดงว่าหวังไว้เหมือนกันใช่ไหม
ว้ายหวังจะได้จีเป็นเมียเด้
งั้นเราสองคนไปหาสุมามานและมัคคจีกันดีกว่า
ไป
ตั้งใจหมายเดินทางสู่โลกกว้างอันยาวไกล ชีวิตจะสดใส ถ้าหัว ใจไม่เสื่อมสิ้นเสียงดวงก้มหน้าเดินอย่ามัวเขิ นเดินมองดิน ชีวิตของศิลปิน คงมีสิ้นความสดใส
นอนเลยเดี๋ยวเล่นเป่าเองนอนซะ ไม่มีลิเกมานอนอีกไหมไม่มา เปลี่ยนบรรยากาศที่นอน